15.10 น.วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 ครับพิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม มีหอยพร ไถแล้วครับ
มีลากดินเลยเนาะ
โอ้มะม่วง ตัวนี้สามฤดูเนาะ
สามฤดู พวงใหญ่
หอยพรไถแล้วครับไถนาฮุด แปลงนี้ต้องหว่านก่อนครับปีนี้ปีที่แล้วนี่ พอฝนมาแล้วนี่น้ำมันจะเยอะแปลงนี้ต้องรีบหว่านก่อน นะครับไถนกเอี้ยงเพียบเลย ครับ เริ่มไถนาฮุด นะครับเริ่มไถนาฮุด ครับ เริ่มไถ รถไถซิ่งครับ นี่ครับเริ่มไถแล้ว มีสองตัวที่กัดอะไรหรอกนะกัดอะไร กัดอะไร ฝนนี่ทานกัดอะไร ฝนกัดอิฐครับ รับฟันรับฟัน รับฟันเนี่ย ร้อนอากาศร้อนมากเลย ไถ อะไรนะนกเอี้ยงนะครับเพียบเลย หากินไส้เดือน นะครับถ่ายบรรยากาศให้ พี่น้อง FC ได้รับชมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ